ได้ค่ะพี่น้อง ตำแอปเปิลเขียว แทนตำมะม่วงนะคะ ตักใส่จาน ที่จะกิน ที่อยากกินตำ มะม่วงส้มๆนะพี่น้องเนาะ ตำแอปเปิลเขียวนี่แหละ มาค่ะพี่น้อง ตำแอปเปิลเขียวนะคะ อันนี้ตำสองหน่วย อืม หน้าตา คล้ายๆกับส้มตำป่ะคะ คิดอยากกินตำมะม่วงไหมพี่น้อง คิดอยากกินตำมะม่วง ให้มันอยู่บ้านเนาะให้มันอยู่ไทยเนาะเขาสิตำมะม่วงแซ่บๆจังซี่ล่ะ อืม อืม กินแอปเปิลเขียวแทนไปก่อน กะบ่ค่อยส้มคักคือมะม่วง มะม่วงเปรี้ยวบ้านเฮาเนาะ แล้วก็บีบบักนาวเติมจักหน่อย ตำพริกแห้งค่ะใส่กระเทียม อืม พี่น้องเพื่ออยู่เมืองนอกเนาะก็แก้ขัดได้อยู่เด้ค่ะ ตำแอปเปิลเขียว ตำพริกแห้งใส่กระเทียมจักหน่อย ใส่ชูรสนิดนึง อืม ชูรสนิดนึง ก็น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลนิดนึงเหมือนกัน ถ้าเวลาพี่น้องฝานแอปเปิลนะคะ ไม่อยากให้เขาเหลืองเนาะไม่ให้เขาออก ฝานแบบเหมือนเฮี้ยงฝานบักฮุงเหมือนเราฝานมะละกอเนี่ย เฮากะ เอากะละมังนะคะใส่น้ำใส่เกลือจักหน่อยเนาะ แล้วก็ฝานมะม่วงลงไป เพื่อไม่ให้เขาเหลือง เพราะว่าก็เฮาสิฝานแล้วมันก็สิออกจากสีน้ำตาลเป็นเหลืองๆนะคะเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาล อืม คืออย่างที่ตอนที่ข่อยใส่ในครกอ่ะ เขาอยากจะมีสีออกเปลี่ยนสีแล้วนะคะเพราะว่าข่อยบ่ได้ใส่น้ำที่ผสมเกลือเนาะข่อยก็ฝานเลยแล้วก็ตำเลยนะคะ <laughs> อืม แซ่บค่ะ อืม